นาวาเอกคุณสอนแสงใส ผู้บังคับกรมสวนสนาม ต่อไป
ครับ แสนนาน ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มีเกือบ2 เดือนที่ผ่านมานั้นศูนย์ฝึกทหารใหม่ได้ทุ่มเท เปลี่ยนพฤติกรรมจากบุคคลพลเรือนให้ทหารใหม่อันเป็นที่รักทุกคนอย่างดียิ่งเช่นเดียวกัน มีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจขณะนี้
นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นแค่เพียงพื้นฐานขั้นต้นของการเป็นทหารเรือที่ดี ซึ่งความเข้มข้นนะคะ
ปีพุทธศักราช 2557 ผลัดที่ 3 จำนวน 3,800 อาวุธ การประกอบเสียหาย วันนี้การฝึกหัดศึกษาได้เสร็จสิ้นลงแล้ว นักเรียนกอง
ข้าพเจ้า จะอยู่ในศีลธรรมของศาสนา ข้าพเจ้า จะเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ จะเคารพและรักษาไว้
ท่านผู้มีเกียรติและทหารใหม่ทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกหลักสูตรภาคสาธารณ
ต่อไปนะคะที่ขอเชิญท่านนะคะผู้ข้าเป็นผู้ตอน นายเอกวัฒน์แสงแก้วและพันเอกสถิตอภิวัฒน์ ในฐานะ ผู้ทำการสนามรองทัพสามารถกองกำลังการในแต่ละ
ในความ
ขอขอบคุณนะคะสำหรับการบินทหารเรือกองเรือการ
ผู้ขับกองร้อยที่1ครับผู้ขับกองร้อยเอกมานพเลิกสนันและผู้ขับกองร้อยเรือตรีนิริศรเหมือนพันธ์ผู้ขับหมวดพันเอกทรงกฎศรีอยู่ พันเอกชัยวัฒน์สุดวงศ์พันจ่าตรีธีรนันท์ ทองศรีวงศ์